พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Mecharashi เกมนี้เป็นเกมมือถือแนว Tactical RPG ขับหุ่นยนต์สู้กันแบบ Turn Based นั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้เปิดให้บริการในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รองรับภาษาไทยด้วยนะครับ ส่วนลิงก์ดาวน์โหลดผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วที่เดิมตามไปดูกันได้ ส่วนที่ผมชอบในเกมนี้เลยคือกราฟิกสวยงามและการโจมตีเพื่อพังชิ้นส่วนต่างๆของหุ่นยนต์ฝ่ายตรงข้าม เช่นยิงแขนให้พังศัตรูจะถืออาวุธไม่ได้ ยิงขาให้พังศัตรูก็จะเคลื่อนที่ได้ช้าลง หรือว่าจะยิงบริเวณกลางลำตัวเพื่อให้หุ่นระเบิดไปเลยก็ได้ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มเล่นของจริงเลยกันแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวจะเล่นตามเนื้อเรื่องให้ดูก่อนกันละกันนะครับก่อนจะลงไปต่อสู้ก็จัดทีมกันก่อนนะครับซึ่งแต่ละด่านเนี่ยเขาจะมีให้เราลง 5 คนด้วยกัน แต่ว่าบางด่านอาจจะมีการ fix ตัวละครไว้นะ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนตัวละครเข้าออกไม่ได้แสดงว่าด่านนั้นจำเป็นต้องใช้คนนั้นนั่นเองครับส่วนด่านนี้ที่ผมเล่นเนี่ยจะมีภารกิจให้ปกป้องเป้าหมายด้วยนะครับก็คือต้องรีบไปหาคนนี้แล้วก็จัดการศัตรูให้หมด แล้วก็มี item ให้เก็บด้วยนะครับต้องเดินไปประชิดใส่ตรงนี้ให้ได้นะครับและถ้าเกิดใครขี้เกียจเล่นดูด้านขวาบน มี auto มีคูณ 3 มีปิดแอนิเมชันแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับในด่านนี้ผมเห็น sniper ยืนเพเยออยู่แบบนี้ครับลองดูเลยก็แล้วกันครับผมใช้ตัวระยะประชิดเข้าไปด้านหลังครับเนื่องจากว่าผมติดไอพ่นให้ตัวนี้ก็เลยสามารถกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางได้ครับใช้ 1 AP ก่อนแล้วกัน โอ้โหแขนขาดไปข้างนึงเลยครับ ถ้าแขนขาดเนี่ยจะ
Eyes peeled,
ทำให้ศัตรูโจมตีแม่นยำน้อยลงเยอะเลยนะครับงั้นเดี๋ยวผมยิงตัวนี้ก็แล้วกันครับเนื่องจากผมกำลังคุม
looking for the mark.
sniper อยู่ ยิงเป็นแม่นยำก็แล้วกันครับเล็งเลยยิงใส่ตรงไหนดี ยิงใส่แขนก็แล้วกันครับเน้นทำลายอาวุธครับมา
Got eyes on the target.
ชาร์จเลยจ้าปุ้ง โอ้โห สะใจครับคราวนี้ผมได้ยิงต่ออีกรอบนึงนะครับเนื่องจากเป็นความสามารถพิเศษของน้องเขาครับงั้นก็ยิงใส่
Just
sniper ไปเลยแล้วกันครับ โอ้ยเป็นไง อุ้ยเขายิงสวนมาโดนหนักอยู่เหมือนกันนะครับแต่ไม่เป็นไรผมมีตัว heal ตัวนี้อยู่นะครับซึ่งเขามีการเสกโดรนออกมาด้วยครับโดรนก็สามารถช่วย heal ได้นะครับแต่ว่าโดรนตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างตกเป็นเป้าของศัตรูครับแล้วเอาไงต่อดียิงย้ำ sniper ให้ตายไปเลยดีกว่าไป ได้ไหม โอเคเรียบร้อยครับผม
Think before you act.
ฝั่งนี้ เอาไงดีฝั่งนี้มีแต่หมัดครับเราสามารถใช้หน่วยจู่โจมโจมตีได้นะฮะระยะนี้กันละกันครับผมเอาเป็นท่าอะไรดี ท่าควบคุมไหมลองดู มา ควบคุมเลย
Roadkill coming through.
โอ้โห ยิงแบบสะใจครับขาพังไปเลยครับแล้วเรายิงซ้ำอีกทีนึงตายไปเลยโอ้โห โหดจริงๆครับคนนี้คราวนี้เหลือ turn ของคนนี้ครับซึ่งระยะการโจมตีไม่ถึงนะครับอ่ะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าม turn เลยกันละกันแต่ว่าเดี๋ยวผมจะปิดแอนิเมชันแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นของฝ่ายศัตรูเนี่ยเขามีแอนิเมชันการต่อสู้ที่นานเหมือนกันหรือเราจะเปิดแค่เฉพาะฝ่ายเราก็ได้นะครับ อันนี้คือ NPC ที่เราต้องไปปกป้องนะครับโดนยิงไปแล้ว2ทีจะไหวไหมเนี่ย อุ้ย โอ้โหไอ้นี่มันใช้ skill กวาดโอ้โห โดน2เป้าหมายเลยครับโดนเราด้วย โอ้ยเขายิงย้ำครับเลือดผมหายไปเกือบครึ่งหลอดแล้วเดี๋ยวต้องรีบมาฮิวแล้วส่วนหุ่นอีก2ตัวที่เหลือของฝ่ายศัตรูไม่ค่อยมีพิษสงเท่าไหร่ครับโดยเฉพาะไอ้ตัวสุดท้ายเลยเพราะว่าแขนมันพังไปแล้วไงมันทำได้แค่ต่อยเราอย่างเดียวเอาล่ะเริ่มต้น turn นี้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งโดรนไปฮิวก่อนนะครับผมไปฮิวฮิวฮิว แรงไหม ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่แล้วก็ไอ้ตัวนี้จริงๆปล่อยเบอร์ไปเลยก็ได้ผมเอาคนนี้รีบไปช่วยดีกว่า ใช้1 AP เอ้ยใช้2 AP แล้วกันลองดู
Crash!
แขนพังไปเลยครับผมเดี๋ยวคนนี้รีบตามไปรีบตามรีบไปเติมยิงสนับสนุนหน่อย คนนี้ก็ฮิวได้นะฮิวได้เหมือนกันแต่ระยะฮิวไม่ถึงเมื่อกี้ ส่วน snipe ก็ตามไป support หน่อยดีกว่ายิงนี่ก่อน เล็งเอาให้แขนมันหลุด หลุดไหม ไม่หลุดครับผม งั้นเดี๋ยวเปลี่ยนไปใช้ skill ยิงเร็วก็แล้วกันครับน้องจะยิง2ทีครับและคนนี้ก็ช่วยสนับสนุนการโจมตีได้ด้วยไป
Nowhere left to hide.
ยิงซ้ำ
I've got you.
อุ้ยเสียดายแขนไม่หลุดงั้นคนนี้มาทันไหม ทันอยู่ครับยิงไปเลย แม่เสียดายแขน
This stuff ain't cheap.
ไม่หลุด แล้วก็พี่คนนี้ใส่เดียวเลยไหม ไม่ต้องก็ได้ครับเดี๋ยวยิงจากระยะที่2เอาครับ โอ้โหแขนมันพังแล้วยิงซ้ำได้อีกทีนึงเอาเลย เรียบร้อยครับผม พระเอกก็เก่งเหมือนกันนะทำไปเล่นไปเดี๋ยวให้พระเอกรีบไปเก็บกล่องแล้วก็ช่วยฝั่งนี้ดีกว่าโอเค standby ครับผ่านไปอีกหนึ่ง turn เอ้ยจะไหวไหมเนี่ย เลือดต่ำมาครึ่งหลอดแล้วสวยแล้ว โอ้โหมันมายิงโดรนแต่ก็ดีแล้วดีกว่าไปยิงเพื่อเรา โดรนเราโยกหลบได้นะครับผม โอเคคราวนี้เดี๋ยวผมโยกโดรนมาฝั่งนี้กันแล้วกันครับเดี๋ยวมาฮิวให้เจ๊คนนี้ก่อนฮิวไป เมื่อกี้อาวุธพังไปข้างหนึ่งไงตอนนี้กลับมาแล้วนะครับเอาละเราเอายังไงต่อดีฮิวหน่อยดีกว่า มาฮิวให้คนนี้ก่อน ฮิวไป
Broken parts.
จะได้รีบไปช่วยด้านบนไงครับ
Like oil on
นี่ก็เหมือนกันมานี่เลยแล้วกัน เพราะว่าอยู่ข้างๆตรงนี้ก็จะได้รับ item ไปด้วยเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องต่อครับ Heavy Pipe ตอกใส่มันครับบดขยี้แขนครับมีโอกาสที่แขนจะพังสูงมากเราสามารถสังเกตได้ที่ตรง status นะครับถ้าเกิดขึ้นแดงๆแบบนี้มีโอกาสพังสูงถ้าเกิดเป็นป้ายสีเหลืองเฉยๆอันนี้ก็คือทำความเสียหายได้ดีในระดับหนึ่งครับงั้นก็ตอกไปเลยแล้วกันครับผมโอ้โหเป็นไงแขนพังไปข้างหนึ่งครับ แล้วก็ได้เสบียงที่ตกหล่นด้วยแล้วเราก็ได้โจมตีซ้ำด้วยนะครับเป็นความสามารถของเราก็บดแขนไปอีกข้างหนึ่งเลยแล้วกัน จะได้สวนพี่ไม่ได้เอาเวรกรรมมาหลบได้ น่าเสียดายน่าเสียดาย
Let the dance begin!
โอเครีบไปช่วยเพื่อนก่อนไป ตีตรงไหนดี เสียดายจริงๆคนนี้มี skill กวาดด้วยนะผมน่าจะยังไม่ได้เรียนมา งั้นก็ฟันธรรมดาไปก่อนกันแล้วกันครับ โอเคแขนมันพังไปเลยครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
Enough hiding.
ต่อมาเป็นเจ๊คนนี้ครับขึ้นไปเสริมตรงนี้ก่อนไปยิง
Clear the way, trash!
แขนพังสองข้างแล้วยิงซ้ำได้แบบนี้สบายสบายครับผม ผมว่าหลังจากนี้ auto แล้วก็ได้นะ <laughs> เพราะว่าไม่มีอะไรพิสดารมากมายแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวผมเอา snipe มายิงไอ้นี่ก่อนละกัน ไปยิงสองที ปิ้ว ปิ้ว
Nowhere left to hide.
โอ้โหยัง จะไม่ตายอีกไอ้นี่ยังถึก
I've got
แต่ไม่เป็นไรครับ มีคนช่วยสนับสนุน เอาเดี๋ยวนะ ไอ้นี่ยังไม่สิ้นพิษสงอีก ยังมายิง NPC ของเราอีก อุ้ยเดี๋ยวนะ ท่ากวาดของไอ้คนนี้ โดนรอบตัวเลย โหดจริงๆ โหดสุดๆ โหดสุดๆโอ้ยโดนของเราโดนอีกดอกนึง แต่ยังไม่ตายไม่เป็นไร เดี๋ยวนะ ฝ่ายตรงข้ามกำลังจะมาเสริมทัพครับ งั้นผมต้องรีบเล่นแล้ว
Looking for the mark.
ค่ายนี้ก่อนละกัน ต้องมาตรงนี้เลยเหรอ ได้ ไป ยิงสองที ปล่อยมันนานเกิน ไปไง
Nowhere left to hide.
มันเลยเหิมเกริม เลย
Eyes peeled.
ยิงต่อ
Looking for the mark.
ไป โอ้โหมันยังจะหลบอีก
Nowhere left to hide.
ไอ้นี่งั้นเดี๋ยวส่งโดรนมา
I've got you.
heal ก่อนละกัน heal sniper ก่อน โดรนตายได้ไม่เป็นไรครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ผมสั่ง heal หมู่เลยแล้วกันครับ
Oil aroma. Gets me every time.
นี่ไงโดนหมดครับ
Broken parts,
ดีมาก
on it like oil on metal.
ที่เหลือผม auto เลยก็แล้วกันครับ เร่งความเร็ว3เท่าไปด้วยเลย ดูสิว่าเพื่อนเราจะจัดการยังไง โอ้โห ตีไม่เข้าอีก ล่วงแล้ว มา ยิงอีก2 ที
Clear the way, trash!
เยี่ยมครับผม เอาล่ะ น่าเสียดายครับ กำลังของศัตรูกำลังจะมาเสริมครับ มาเสริม2แล้ว ไม่เป็นไร ผม auto ได้แล้วจังหวะนี้
Nowhere left to hide.
snipe ยิงตายไหม ตายตอนแรกนึกว่าไม่ตาย
I've got
<laughs> แหม มา
Clear the way, trash!
ยิงย้ำเข้าไป แลกเข้าไปเลย ฮิวไป นี่ก็ฮิวตัวเองไป เร็ว รีบไปเสริมทัพ ศัตรูมาแล้วครับ
This stuff ain't cheap.
โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เพราะว่าเราเพิ่งฮิวให้คนนี้ไง ศัตรูมาเสริมกำลังอีกไหม ไม่เนาะ
As you desire.
โอเค ฟาดไปครับผม ล่วง ยิงซ้ำ
This stuff ain't cheap.
ฮิวหน่อย ฮิวหน่อย ฮิวไป ยิง ลูกซองยัดหน้ามีคนสนับสนุนหลายคนด้วยรอบนี้
That.
ยิงซ้ำอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห เป็นไงครับ สะใจสุดๆไปเลยครับ ภารกิจนี้ ส่วนกาชาปองของเกมนี้ก็จะแบ่งเป็นการขนส่งทางทะเล อันเนี้ยจะเป็นพวกหุ่นยนต์ต่างๆนั่นเองนะครับ อันนี้คือตู้ปกติไม่มีอะไรพิสดารนะครับ แต่ตัวช่วงแรกอาจหายากไปนิดนึงนะ ต้องไปดูอีก 3 ตู้ที่เหลือ ตู้นี้จะเป็นตู้มือใหม่เปิด 30 ใบได้การันตีแน่นอน 3 คนนี้แบบสุ่มๆนะครับ ส่วนตัวผมชอบคนนี้ที่สุดเพราะว่าเอาไปให้พระเอกขับได้ครับ ยิ่ง combo บ่อยก็ยิ่งแรงขึ้น และถ้าเกิดว่าติดอาวุธ 2 ข้างที่มันไม่เหมือนกันน่ะก็จะยิ่งโจมตีแรงขึ้นด้วย ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดมีศัตรูอยู่ในระยะยิง เยอะๆไอตัวนี้ก็จะยิงแรงขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มีเรื่องการทำ combo แบบเดียวกับตัวนี้ด้วยส่วนอีกตัวหนึ่งที่แอบๆอยู่ตรงนี้มันสำหรับสายแทงไงถ้าเลือดน้อยแล้วก็จะถึกขึ้นได้รับผลฮิวมากขึ้นอะไรแบบนั้นนะครับส่วนตู้ต่อมาจะเป็นตู้ raid นะครับซึ่งจะมีอยู่2ตู้ด้วยกันครับและก็ถ้าเกิดจะเปิดนะแนะนำว่าให้เปิดควบคู่กับคนขับด้วยนะครับสำหรับคนขับเนี่ยจะอยู่ในเมนูรับสมัครจริงๆแล้วมันจะมี4ตู้ด้วยกันนะครับผมเปิดไปก่อนหน้านี้ตู้นึงแล้วมันเป็นตู้ที่ reroll ได้เรื่อยๆนะครับและผมแนะนำว่าให้เลือกคนนี้ครับเพราะว่าเป็นสายประจันบานที่ค่อนข้างเก่งครับใช้ลูกซอง2ข้างส่วนอีกคนนึงจะเป็นสาย heal ครับแต่ผมจะบอกว่าถ้าเรา login ในเกมนี้3วันเราก็จะได้อีกคนนึงมาที่เป็นสาย heal เช่นเดียวกันส่วนอีก2ตู้ถัดมาจะเป็นตู้ raid นะครับคนนี้ก็จะเป็นคนขับหุ่น raid ตู้แรกนะครับส่วนคนนี้ก็ตู้ที่2นะครับพยายามหาให้มันตรงกันครับถ้าเกิดมีหุ่นตัวไหนก็เลือกตัวละครตัวนั้นซึ่งขอบอกเลยว่าทั้ง2คนเนี่ยดีมากนะครับส่วนคนที่เป็น top tier คือคนนี้นะคนนี้จะ top tier มากกว่าคนนี้แต่ผมชอบคนนี้มากกว่าครับตีได้หลายระยะแล้วก็มีท่า map ด้วยครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอาหมวยคนนี้เขาจะเน้นโจมตีระยะใกล้เป็นหลักครับส่วนอีกตู้หนึ่งจะเป็นตู้ปกติและก็ไม่ได้มีการ pick up ใครเป็นพิเศษครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเปิดกระชับปองหากันเลยกันละกันนะครับผมไปลุยเดี๋ยวข้ามเลยกันละกันนะครับดูซิว่าได้อะไรบ้างอุ้ยได้หุ่นสีม่วงมา1ครับแล้วก็ชิ้นส่วนสีม่วงอีก2เนาะสีฟ้าไม่ต้องพูดถึงนะครับเปิดต่อเปิดต่อ รอบนี้ว่าไงครับอุ้ยมันเหมือนมีออร่าอะไรแวบๆเมื่อกี้โอ้โหคิดไปเองครับผมนึกว่าน่าจะมีของดีอยู่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เป็นไรเปิดต่อ รอบนี้ว่าไงครับพี่ว่าไงครับพี่ ไม่มีอะไรเลยครับรอบนี้เงียบกิ๊บอุ้ยสีม่วงโอ้สีม่วงเยอะรอบนี้สีม่วงเยอะอีก5รอบการันตีงั้นก็จัดไปเลยเอาจนกว่าการันตีเลยกันละกันนะครับมาดูกันว่าจะหลุด rate หรือเปล่าด้วยมาเลยรอบนี้ยังไงสีฟ้าจ้า รอบต่อไปอ้าวมีสีทองแต่ว่าเป็นชิ้นส่วนเฉยๆครับโหเกือบจะเฮลั่นบ้านแล้วแต่ก็ถือว่าดีนะได้มาแล้วส่วนหนึ่งนะครับผมและมันไม่เกี่ยวกับการันตีด้วยนะเพราะว่ามันจะต้องได้หุ่นนะครับผมอีก3รอบได้แน่นอนงั้นลุยกันต่อยาวๆรอบนี้ได้ยังได้ยัง ยังไม่ได้นะครับผมไม่เป็นไรอีก2ครั้งได้แน่นอนเดี๋ยวมาลุ้นเลยกันละกันนะครับว่าสุดหลอดหรือเปล่าโอ้โห เรียกได้ว่าสุดหลอดครับผมโอเครอบนี้เราได้แน่นอนนะครับแหม ต้องล่อกันสุดหลอดเลยทีเดียวเชียวลองดูครับสีทองจะเป็นไง นี่ไงมันจะมีการซูมแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็ได้รับตัวหน้าตู้ด้วยนะครับโอ้โหโชคดีกันสุดๆไปเลย ไหนๆก็เปิดได้หุ่นแล้วนะครับเรามาหานักบินต่อเลยกันละกันครับเขาบอกว่า60ครั้งได้แน่นอนงั้นก็จัดไปเลยดิรออะไร โอ้รอบนี้สแกนหาคนจากดาวเทียมเลยครับ มีใครบ้างมาดูหน่อยสิโอ้โหไม่มีสีทองเลยครับงั้นข้ามเลยแล้วกันเนาะไม่มีสีทองไม่ต้องลุ้นครับ รอบแรกผ่านไปรอบที่ 2 ว่าไงเฮ้ย เดี๋ยวนะ 20 ใบมาเลยอู้ยโชคดีสุดๆส่วน rate ของกาชาปองขอพูดถึงหุ่นยนต์ก่อนกันแล้วกันนะครับ คือหุ่นยนต์เนี่ยเขาบอกว่า rank S อยู่ที่ 1.5% และถ้าเกิดว่าเราเปิดไป 38 ใบขึ้นไปนะครับ rate มันจะค่อยขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึง 4.5% ครับ และมันจะการันตีที่ 90 ใบนะครับ แต่มันอาจจะไม่ได้ตัวนี้นะครับ มีโอกาส 60%เฉยๆ ที่จะได้ตัวนี้ครับและเขาก็เขียนหมายเหตุเพิ่มเติมไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดทีละ 10 ใบ 9 ครั้ง เราจะได้ rank S เครื่องแรกครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องต่อไปเนี่ยเขาบอกว่า 12 ครั้ง หรือว่า 120 ใบนะ และหลังจากนั้นจะคงที่อยู่ที่ 15 รอบหรือว่า 150 ใบครับ นั่นหมายความว่ากรณีที่เลวร้ายที่สุดเราจะต้องเปิดทั้งหมด 210 ใบถึงจะได้ตัวนี้นะครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ อันนี้คือผมอ่านตามที่เขาเขียนเลยครับ และเข้าใจว่าอย่างนี้แต่ข้อดีของตู้ rate เกมนี้เลยคือมันรวมกันครับ รวมกันทุกตู้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตู้นี้หรือตู้นี้ ตัวเลขมันจะรวมกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีตู้ถัดไปมา ตัวเลขก็จะเท่าเดิมตลอดครับ ส่วน rate ของตัวละครจะไม่ได้ซับซ้อนเท่ากับเมื่อกี้ครับ โอกาสที่จะได้ rank S อยู่ที่ 1.5% แล้วก็จะการันตีภายใน 60 ครั้งครับ แต่ว่ามีโอกาส 60%ที่จะได้คนที่อยู่หน้าตู้เท่านั้นนะครับ นั่นหมายความว่าใครที่ดวงเค็มที่สุดก็ต้องเปิด 120 ครั้งเพื่อที่จะเอาคนที่อยู่หน้าตู้นั่นเองครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูการอัปเกรดหุ่นยนต์ก่อนแล้วกันก็คือไปที่เมชาได้เลย คือที่เนี่ยนอกจากอัปเกรดหุ่นได้แล้วมีการทาสีด้วยนะ ใครอยากจะทาสีอะไรก็เต็มที่เลยครับ มีทั้งการทาสีตัวเมชาครับเขาแบ่งเป็น 4 จุดนะครับ ส่วนตัวผมชอบสีดำสีดำอันนี้เลยสีดำงาช้างครับ ลองใส่เข้าไปให้หมดเลยก็แล้วกันเป็นไงบ้าง ก็ดูดีเนาะอาจจะแบบใส่สีขาวหรือสีแดงแทรกๆไปบ้างเล็กน้อยเพื่อความเท่ส่วนการอัปเกรดหุ่นก็จะมีหลายส่วนนะครับ อย่างเช่นการเปลี่ยนพวกอุปกรณ์ครับ ถ้าเกิดว่าเรามีของที่มันเป็นเซตอ่ะเขาจะบอกอยู่ชัดเจนเลยนะครับว่าเป็นเซตยังไง เดี๋ยวผมลองใส่แบบผิดๆให้ดูก่อนกันละกัน อันนี้ไม่ใช่แขนของหุ่นที่ผมกำลังใช้อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าผมคลิกเสร็จปั๊บเขาจะมีลูกศรชี้ขึ้นบอกเลยว่าโอเค อันเนี้ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนให้หุ่นมันตรงเซตได้ ข้อดีของการใส่หุ่นตรงเซตก็คือว่ามันจะได้รับ status โบนัสค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเชียวครับและชิ้นส่วนเนี่ยสามารถที่จะอัปเกรดได้ด้วยนะครับ ก็จะมีทั้งการอัปเกรดคุณภาพนะครับ อันนี้ก็คือเอาของซ้ำกันมาตีบวกใส่กันนั่นเองครับ แต่พอเราจะอัปเกรดรอบต่อไปไม่ต้องใช้ของซ้ำก็ได้นะครับ ใช้ของที่มันมีการตีบวกมาแล้วเหมือนกันก็ได้ครับ ด้านซ้ายเขาจะมีแนะนำอยู่ หรือไม่ก็ใช้คำสั่งประมวลกลุ่มก็ได้ เขาก็จะมีบอกเลยว่าตอนนี้เราสามารถอัปเกรดอะไรได้บ้างแล้ว กดยืนยันไปเลยก็ได้ครับ ส่วนต่อมาจะเป็น interface หรือว่าการฝังชิปเพิ่มนั่นเองนะครับ ก็คือหุ่นยนต์ของเราเนี่ยบางที option ที่เราได้มามันยังไม่เต็มใช่ไหมล่ะ เราอาจจะมาจัดหาให้มันเต็ม หรือไม่ก็อาจจะไปเปิด option lane ใหม่เลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยครับ ส่วนต่อมาเป็นการเสริมพลังหรือว่าการอัปเกรด ก็จะใช้ item หน้าตาประมาณแบบนี้นะครับที่เราได้รับจากกิจกรรมรายวันนั่นเองครับ ส่วนอาวุธของเกมเนี้ยก็ติดตั้งได้หลากหลายเนาะไม่ว่าจะเป็นบริเวณไหล่นะครับบริเวณมือทั้งสองข้างแล้วก็บริเวณหลังหรือว่ากระเป๋านะครับแต่ว่ามันจะมีน้ำหนักของมันอยู่ด้วยครับไม่ได้หมายความว่าทุกหุ่นจะใส่ได้ทุกอย่างนะครับอย่างเช่นหุ่นตัวเนี้ยก็ใส่ได้แค่นี้แหละ3อย่างถ้าจะไปติดตั้งพวก missile อะไรพวกเนี้ยใส่ไม่ได้ครับน้ำหนักมันจะเกินนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าตัวละครที่ขับอยู่เนี่ยเขาเก่งด้านไหนนะครับบางคนเก่งใช้ลูกซองก็ต้องหาลูกซองมาใส่ให้เขาเนาะ ส่วนการอัปเกรดเลเวลของอาวุธไม่มีนะครับอาวุธพวกนี้ได้มาจากการลง dungeon กิจกรรมที่ล่าบอสทุกวันจำได้ไหมนั่นแหละนะครับแต่ว่าสิ่งนี้ท่านผู้ชมทำได้เลยคือการดัดแปลงนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมผ่าน dungeon ตามที่กำหนดนะครับเราจะสามารถมาอัปเกรดความแรงของปืนได้ครับแต่ว่ามันก็เพิ่มไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะแต่ก็ยังดีกว่าไม่เพิ่ม ทีนี้เรามาอัปเกรดนักบินกันบ้างดีกว่านะครับก็จะมีหลายส่วนเลยครับเช่นเลเวลจะอยู่ด้านขวาบนของหน้าจอตัวละครเลยนะครับก็ใช้ชิปแบบนี้นี่แหละครับในการเพิ่มเลเวลได้เนาะส่วนข้างๆกันก็คือเวลาท่านผู้ชมเปิดกระชับปองซ้ำมาครับก็มาทำการเลื่อนขั้นได้ตัวละครก็จะเก่งขึ้นนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้เป็น skill แต่ว่าก่อนจะมี skill เนี่ยต้องไปอัปเกรดคอมพิวเตอร์ชีวภาพก่อนในเนี้ยก็เหมือน skill tree นั่นแหละครับแนะนำตัวไหนเล่นจริงจังอัพให้หมดเลยครับหรือไม่ก็ไปอัพพวกที่มันเป็นรูป skill อย่างเงี้ยนั่นแหละถ้าอยากมี skill ใช้เยอะๆก็อัปเกรดไปได้เลยครับส่วนที่เป็น รูปลิงก์แบบนี้เนี่ยมันเอาไว้ใช้ในการเพิ่ม status ซะมากกว่านะครับส่วนที่เป็นตัวอักษรแบบนี้เนี่ยมันจะเอาไว้ใช้ในการใส่ rune หรือว่าอุปกรณ์เสริมทีหลังอุปกรณ์เสริมที่ว่าจะอยู่ข้างๆกันเลยครับคือการขับเคลื่อนประสาทผมอัปเกรดไปแล้วสล็อตหนึ่งนะครับมันก็จะสามารถใส่ของได้3รูด้วยกันครับถ้าเกิดว่าไม่อยากคิดมากแล้วก็ใช้คำสั่งติดตั้งอัตโนมัติก็ได้นะครับเขาก็จะติดตั้งที่เหมาะสมให้ครับแต่ถ้าเกิดเราอยากจะดูจริงๆก็ดูได้นะเขาจะมีบอกเลยว่าแต่ละอันมันบวกอะไรบ้างแล้วมันเหมาะกับคนนี้หรือเปล่าก็ไปว่ากันอีกทีและถ้าเกิดว่าอยากจะมีช่องใส่ไอ้พวกนี้มากขึ้นก็อย่าลืมไปอัปเกรดที่ตรง skill tree ด้วยนะครับก็อัปเกรดไปเรื่อยๆได้เลยเนาะส่วน skill ก็มาเปลี่ยนได้ที่ตรงนี้นะครับเกมนี้เราติดตั้งได้แค่3 skill เท่านั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกให้ดีก่อนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวพาไปดูภารกิจอื่นๆกันบ้างนะครับอย่างเช่นภารกิจขยายอันนี้จะเป็น dungeon ที่ฟาร์มทรัพยากรรายวันนั่นเองครับวิธีการเล่นก็จะแตกต่างกันไปเล็กน้อยอย่างเช่นการต่อสู้ elite dungeon นี้เนี่ยจะเอาไว้ฟาร์ม item สำหรับการเลื่อนขั้นพวกหุ่นยนต์ครับสิ่งที่ห้ามพลาดในนี้มี2อย่างครับก็คือเงื่อนไขที่จะทำให้ได้รับ3ดาวครับแต่ละด่านอาจจะแตกต่างกันไปนะครับแล้วก็ item ที่มีให้เก็บตามแผนที่อันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับและด่านไหนที่เราผ่านไปแล้วเราใช้คำสั่งกวาดล้างได้เลยนะครับผม ภารกิจต่อมาการจัดการหัวหน้าภารกิจเนี้ยเขาจะมีหัวหน้าให้เราจัดการทั้งหมดก็แล้วแต่ด่านนะครับถ้าเป็นด่านแรกจะมี3คนนะครับถ้าเกิดจัดการได้หมดภายในเวลา15 turn ก็จะได้รับของรางวัลที่ดีที่สุดไปครับและพอเราจัดการบอสได้เรียบร้อยแล้วครับเขาจะให้เราบันทึกไว้ด้วยนะครับว่าโอเคเราใช้เวลาในการผ่านกี่ turn พลังงานที่จะใช้ในการลงรอบต่อไปจะใช้เท่าไหร่และหลังจากนี้ท่านผู้ชมก็สามารถใช้คำสั่งกวาดล้างได้แล้วครับแต่ว่าไอ้เมื่อกี้ผมลงเป็นด่านแรกไงบอสตัวที่3ไม่ออกมาท่านผู้ชมต้องลงใหม่นะครับแต่คราวนี้เนี่ยเขาจะมีคำถามให้เราเลือกครับถ้าเกิดว่าเราเลือกอันที่2ก็คือจะเป็นโหมดยากครับบอสตัวที่3ถึงจะออกมานั่นแหละกิจกรรมต่อมาทดสอบแนวหน้าอันนี้จะเป็น dungeon ที่เอาไว้ใช้ในการฟาร์มทรัพยากรที่ใช้ในการอัปเกรดพวกชิ้นส่วนของหุ่นยนต์นั่นเองครับ กิจกรรมต่อมาการจำลองยุทธวิธี อันนี้จะทำให้เราได้รับชิปที่เอาไว้ใช้ในการติดตั้งเสริมให้กับหุ่นยนต์ของเราอีกที ส่วนต่อมาบันทึกลับของพลขับ อันนี้ก็คือจะเป็นเนื้อเรื่องของแต่ละตัวละครนั่นเองครับ ถ้าอยากรู้เรื่องของใครแล้วก็สามารถเข้าไปดูเข้าไปเล่นได้นะครับ แล้วก็จะได้รับตั๋วกาชาปองมาเป็นการตอบแทนด้วย และสุดท้ายการฝึกเฉพาะทาง ถ้าจำไม่ผิด dungeon เนี่ยมาตั้งแต่แรก ๆเลยนะครับ คือเขาจะสอนเล่นไงเป็นพื้นฐานเลย เช่นระยะการโจมตีของแต่ละอาวุธ การทำลายชิ้นส่วนอะไรพวกนี้ครับ ส่วนกิจกรรมต่อมาจะเป็นสนามประลองนะครับ อันนี้ผมลองเช็คดูแล้วนะฮะ ก็คือยังไม่มีการต่อสู้กับคนจริง ๆ นะครับ แต่ว่าที่เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันน่ะเขาจะมีให้สู้กับคนจริง ๆ แบบ real time ด้วยนะ มันจะมีเมนูแยกออกมาอีกอันนึงเลยด้านซ้ายครับ ส่วนรางวัลที่ได้จาก arena ในตอนนี้นะครับ ก็จะได้เพชรแล้วก็ได้รับแต้ม arena เอาไว้ใช้ในการแลกของด้วย แล้วก็จะได้รับแบบแปลนนะครับ ซึ่งแบบแปลนเหล่านี้มันใช้ในการอัปเกรดอาวุธได้ด้วยนะครับส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งคือปฏิบัติการเถ้าถ่านนะครับ อันนี้นี่ก็คือลักษณะของการส่งคนไปหาของนะครับท่านผู้ชมดูด้านขวาตรงนี้ก็ได้ หรือจะคลิกเข้าไปบริเวณแผนที่เลยก็ได้นะครับเขาก็จะมีบอกว่าเราควรจะส่งใครไปบ้าง เขาจะบอกอยู่ตรงนี้เห็นไหมแล้วลองแตะดูก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่าเงื่อนไขผ่านก็โอเคส่งไปได้เลย แต่ว่าอันนี้เนี่ยยังไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวผมลองหาก่อน เขาให้ส่งคนนี้ไปใช่ไหมโอเค งั้นก็ส่งไปแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ คือพลังต้องถึงและต้องมีคนที่เขาต้องการด้วย 1 คนนะครับ งั้นก็ส่งไปได้เลย แล้วก็รอเวลาเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นมีอะไรก็ส่งไปให้หมด ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งที่ข้ามมาเพราะว่ามันเปิดหลังๆ ก็คือความขัดแย้งชายแดน อันนี้อารมณ์ประมาณแนว roguelite นะครับ คือเราจะไม่สามารถที่จะใช้หุ่นของเราเองได้นะครับ เขาจะมีให้เลือกตามนี้เท่านั้นครับ แล้วก็เลือกลงไปได้เลย 5 ตัวว่าจะเอาใครลงไปบ้าง พอเราเลือกหุ่นครบเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนได้นะครับ เนี่ยกดที่เปลี่ยนคนได้เลยครับ แล้วก็เลือกเลยว่าจะเอาใครเข้าไป หลังจากนั้นเราก็เลือกภารกิจที่เราต้องการจะไปนะครับ ซึ่งเลือกได้แค่เฉพาะสีแดงเท่านั้น เราคลิกเข้าไปดูได้นะครับว่ารางวัลที่ได้จะเป็นอะไรนะครับ แล้วก็จะมี buff ของสนามอยู่ด้วยครับ อย่างเช่นอันนี้เขาบอกว่ามันมีผลต่อศัตรูเท่านั้น จะได้รับค่าเกราะ 40%ไม่สามารถลบล้างได้ด้วยนะครับส่วนการต่อสู้ก็เหมือนโหมดอื่นๆนั่นแหละไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่ต้องระวังอย่างหนึ่งคือ ถ้าเกิดว่าเลือดลดแล้วเนี่ยก็จะลดไปเลยนะครับในการต่อสู้รอบหน้าก็อาจจะต้องหาตัวฮิวอะไรมาใส่ไว้เยอะนิดนึงครับแล้วพอจบด่านเขาก็จะมีรางวัลมาให้เราเลือกด้วยนะครับว่าเราจะเอาอะไรโน่นนั่นนี่ก็ตามสไตล์ roguelite นั่นแหละครับแล้วท่านผู้ชมก็เล่นแบบนี้เนี่ยแหละครับไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจัดการบอสประจำเขตได้นั่นเองครับโอเค ก่อนจากลากันไปครับ เราไปดูการตั้งค่าบ้างดีกว่าที่เป็นรูปฟันเฟืองด้านซ้ายบนเลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับว่าเกมนี้มารองรับภาษาไทยแล้วนะครับ แต่เสียงพากย์น่าเสียดายภาษาญี่ปุ่นดันไม่มีครับ มีแค่อังกฤษกับภาษาจีนตัวย่อเท่านั้น ส่วนต่อมาเป็นการตั้งค่ากราฟิก อันนี้ผมเปิดสูงสุดแล้วครับ และเปิด RTX ด้วยนะครับผม แต่ผมไม่มั่นใจนะว่าในมือถือเนี่ยมันจะปรับได้สูงขนาดไหนครับ คือใน PC ภาพมันสวยกว่าอยู่แล้วแหละ ในมือถือก็อาจจะลดทอนกราฟิกนู่นนั่นนี่ลงไปสักหน่อยหนึ่งให้เครื่องมันไม่ร้อนจนเกินไปนั่นแหละ ส่วนอื่นๆก็ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญแล้วครับ ถ้าเป็นเรื่องของการล็อกอินเขาก็ให้ล็อกอินมาตั้งแต่ตอนเข้าเกมแล้วครับ งั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้กันละกันนะครับ ใครที่สนใจเกมแนวขับหุ่นยนต์สู้กันแบบแนว Tactical RPG แล้วก็ดาวน์โหลดเกมนี้เป็นลองเล่นกันดูได้เลยนะครับ ลิงก์ผมทิ้งไว้ให้แล้วใต้คลิปที่เดิม